สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Heartopia วันนี้เราก็จะมาแนะนำอีเวนท์ที่อัปเดตมาเพิ่มเติมในวันที่เจ็ดนะว่ามีอะไรกันบ้าง จะมีในส่วนของแมลงแล้วก็การตกปลาแล้วก็เป็นดูนกนะสองนกนั่นเองก็จะมีชนิดใหม่มาเพิ่มเติม สามสี่ ชนิดนะและก็จะมีเหตุการณ์ตกปลาคิตตันที่อัปเดตเข้ามานะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านกแล้วก็ปลาแล้วก็แมลงเนี่ยมีชนิดอะไรอัปเดตมาบ้างแล้วก็สามารถหาได้จากที่ไหนนะจะมีแมลงสวยๆงามๆหรือปลาที่สวยงามแล้วก็นกที่แปลกใหม่กันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวนี้จะพาไปดูกันนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกสะดวกคุณภาพผมก็ขอแนะนำร้าน Pay to Win ร้านเติมเกมที่ถูกสะดวกปลอดภัยและบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกกว่าเติมเองแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะต้องที่ Pay to Win เลยและถ้าใครกำลังมองหาฟิล์มกระจกคุณภาพสูงผมก็ขอแนะนำฟิล์มกระจกคุณภาพจากพี่เปา iHAVECPU นั่นก็คือ iHAVEFiLM ฟิล์มกระจกคุณภาพแข็งแรงทนทานมากกว่าฟิล์มคือการป้องกัน มาเรามาดูอย่างแรกที่อัปเดตมานั่นก็คือเหตุการณ์ใหม่นะก็จะเป็นเหตุการณ์ตกปลาคิตตันนะก็เราก็จะสามารถมาตกปลาที่นี่ได้เลยนะนี่ตรงแบบทะเลเก่าตรงนี้นะก็จะมี เอ็น พี ซี ตกปลาให้เราคุยแล้วก็เริ่มเหตุการณ์นะทุกคนก็อย่าลืมเชิญเพื่อนๆมาตกปลากันได้นะตรงเหตุการณ์ตกปลาคิตตันตรงนี้นะก็จะพบเจอปลาคิตตันได้เยอะกว่าที่อื่นเลยนะนี่ตรงนี้ก็เป็นอีเวนต์เฉพาะการตกปลาคิตตันเลยนะเพื่อจะเอาไปแลกของเหรียญแฟชั่นต่างๆนะก็สามารถมาตกกันได้นะก็เป็นอัปเดตใหม่เพิ่มเติมที่เพิ่งอัปเดตมาเล็กๆน้อยๆนะก็พาเพื่อนมาตกปลามาโยนเหยื่ออะไรก็มาเป็นปาร์ตี้นะ สำหรับใครที่ชอบสายแบบตกปลานะก็แนะนำให้มาตกปลาคิตตันตรงนี้เลยนะแบบอีเวนต์อยู่นานด้วยนะสี่นาทีถ้าใครดวงดีก็อาจจะแบบบวกเวลาเพิ่มให้อีกสี่นาทีนะนี่เลย ต่อมาเราก็จะมาดูปลาที่อัปเดตเข้ามากันนะก็ไม่ได้อัปเดตมาเยอะอะไรนะก็จะมีตัวเดียวเองนะก็จะเป็นฉลามวาฬนะก็ทุกคนก็มาตกกันได้ในอีเวนต์ใหม่ที่เข้ามานี่แหละเป็นเหตุการณ์ใหม่นั่นก็คือตกปลาคิตตันเนี่ยเอาแบบพาเพื่อนมาโยนเหยื่อตรงนี้ก็จะพบเจอฉลามวาฬได้ค่อนข้างง่ายกว่าจะมาคนเดียวนะก็แบบช่วยกันโยนเหยื่อแล้วก็ตกกันสแปมกันตกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จากที่ผมลองตกมันก็ค่อนข้างหายากอยู่นะมาอีเวนต์เนี่ยมากับเพื่อนอะประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะกว่าจะได้แบบฉลามวาฬตัวเนี้ย ทุกคนก็สามารถมาตกปลากันได้นะป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนกกันดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายนกที่อัปเดตมานะก็จะมีนกสี่ประเภทตามนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นหน้าจอให้ดูว่าหาจากตรงไหนได้บ้างแล้วก็ถ่ายจากตรงไหนได้บ้างนะ ก็ทุกคนก็ลองถ่ายตามได้นะ มันก็จะสุ่มเกิดตามแบบวนตาม map นี่แหละ ถ้าใครไม่เจอก็อาจจะต้องวนมาดูหลายๆรอบหน่อยเพื่อแบบเจอแบบเป็ดอีวงอีเวนต์พวกนี้นะ ทุกคนก็ลองไปถ่ายดูได้ มีสี่ประเภทนี้นะ อย่าลืมไปถ่ายกันด้วยนะ ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมาก แต่ก็เอามาช่วยเพิ่มเลวงเลเวลหนังสือจะเป็นแบบ สมุดภาพอะไรใหม่ๆ มาให้แบบทุกคนได้แบบตกแต่งหรือแบบเอามาแบบประดับอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาที่อัปเดตเพิ่มเติมมาก็คือแมลงสี่ชนิดที่อัปเดตมาใหม่นะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพและสถานที่จับให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าสามารถจับกันตรงไหนได้บ้าง นี่ผมก็จะขึ้นภาพนี้เลย ทุกคนก็ลองไปจับกันดูได้นะ เป็นแมลงที่ค่อนข้างสวยงามนะ สามารถเอามาตกแต่งเอามาใส่แบบพวกตู้ชงตู้โชว์ได้นะ ว่ามันสวยมาก มีสีสันแบบค่อนข้างสดใสเลยนะ สำหรับแมลงพวกนี้ ผีทรงผีเสื้อพวกนี้ก็อย่าลืมไปจับกันด้วยนะ ไปอัปเดตเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเติมมานะ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำอัปเดตวันที่เจ็ดนะ ก็เป็นอัปเดตเพิ่มเติมมาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นการอัปเดตที่แบบเพิ่มแมลงนกหรือว่าจะเป็นปลาใหม่นะที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆ เล็กๆน้อยๆเข้ามานะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าผมตกหล่นอัปเดตอะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมมา ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ บางทีผมอาจจะตกหล่นอ่าอีเวนต์นู้นอีเวนต์นู้นอีเวนต์นี้หรือ quest นู้น quest นี้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ พิมพ์แบบแนะนำหรือเตือนกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ผมมีคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพหรือพูดอะไรผิดไปหรืออธิบายอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย